He said, "Excuse me, beautiful." I said, "Aw, shucks." And then he asked, well, hey.
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราก็มีเพื่อนใหม่มาแนะนำนะครับนะอ่าชื่อชื่อว่าอะไรแนะนำตัวเลยลูก
ชื่อชื่อเด็กชายกิติพงษ์มารัตน์ครับ ชื่อเล่นชื่อแดงครับ
ไปนั่งเชิญนั่งเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ อ่านักเรียนวันนี้ครูก็จะมาเช็คชื่อนะครับนะก่อนพักเที่ยงนะครับนะถ้าครูเรียกชื่อใครก็ยกมือได้นะครับนะ คนแรกนะครับนะวิทยา
มาครับ
อนุวัฒน์
มาครับ
กิติพงศ์
มาครับ
อ่าครบนะครับนะ หัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณครู
จะไปกินข้าวไหนวะ
เราจะไปกินหลังเรียนว่ะไปกับเราไหม
เอ้ย ไปดิ
ไป นี่นายลองกับเราไหม
มันจะดีเหรอ
เออน่า
เอาก็เอาวะ เฮ้ยดีว่ะ
นี่นาย
อะไร
ค่าบุหรี่เราเราขออย่างได้ไหม เอานี่ไปให้พี่ชายเราหน่อย พี่แกรออยู่ตรงนั้นน่ะ
มันคืออะไรวะ
เอออย่าเปิดมันเป็นพัสดุของแก
นั้นมาสูบบุหรี่ดีกว่าไปบอกครูดีกว่า
พี่ใช่คนที่ชื่อเจ้าไหมครับ ใช่ครับ มีเพื่อนผมฝากของมาให้พี่ครับ ได้ครับ
อ้าวเฮ้ยทำอะไรกันอยู่เฮ้ย
เฮ้ยตำรวจมา
เฮ้ยหมอพวก อะไรมาส่งเขา
ผมไม่รู้ครับเพื่อนผมให้เอามาส่ง
ในกล่องมีอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ถ้างั้นพี่ขอนำตัวไปส่งที่โรงพักเพื่อสอบสวนนะ
ครับ
ครูครับนายแดงกับนายคิวดูดบุหรี่อยู่หลังโรงเรียนครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
พาเขาไปดูหน่อยสิ อ้าว สวัสดีครับคุณตำรวจคุณตำรวจมาทำไมครับ
ไอ เด็กของคุณไปมั่วสุมยาเสพติดแล้วก็สูบบุหรี่ครับผม
จริงเหรอนายแดง
ครับ
ผมขอคุยกับลูกศิษย์ผมเป็นการส่วนตัวได้ไหมครับ
ได้ครับผมผมให้เวลาสิบนาทีนะครับ
ไหนเล่ามาซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผมก็ไม่รู้ครับ นายคิวให้ผมเอาไปของไปส่งให้พี่เขาครับ
นายคิว นายแดงถ้างั้นครูจำเป็นที่ต้องเชิญผู้ปกครองของนายมานะ
ครับ
เชิญครับคุณแม่ครับ
จริงเหรอลูก ทำไมลูกทำตัวแบบนี้
ครับแม่ ผมขอโทษครับ ผมจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้วครับ
สำหรับลูกแม่ให้อภัยเสมอแหละ
ขอบคุณครับแม่
กลับมาเรียนเหมือนเดิมนะนายแดงครูเชื่อว่านายทำได้
ครับ ผมจะ
สู้ๆ
ผมจะกลับมาเป็นเด็กดีครับ ผมก็ขอขอบคุณครูที่ช่วยเหลือผมนะครับ
I stay up all night, tell myself I'm alright. Baby, you're just harder to see than most.